นี่ครับคุณผู้ชมเห็นครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้ครับ อันนี้พ่อเพลินตอกตะปูไว้นะครับ ตรงกลางพอดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเตี้ยเหมือนกันครับ นี่ครับ มะละกอต้นเตี้ยต้นเล็กๆแบบนี้ครับ เราสามารถทำให้ลูกดกแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังออกดอกครับ เต็มเลยครับ ตอนแรกๆดอกไม่ค่อยมีนะครับ พอเพลินใช้สูตรนี้เข้าไปนะครับ ในการตอกตะปูเข้าไปนะครับ หนึ่งเล่มครับ ทำให้ ออกดอก ตอนนี้ก็ออกลูกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ ลูกกำลังออกเลยครับ คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ออกดอกเยอะเลยครับ เต็มต้นเลยครับนี่ครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ เคล็ดลับดีๆอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในการทำให้มะละกอต้นเตี้ยแล้วลูกดกขนาดนั้นครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นมะ ต้นมะละกอครับ ทำยังไงครับให้ต้นเตี้ยลูกดกเต็มต้นครับ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ขนาดเก็บกินแล้วลูกยังออกและดอกยังออกเต็มต้นอีกต่อไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ครับพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการ เสียบครับ เสียบมะละกอของเรานะครับทำให้ลูกมะละกอของเราต้นเตี้ย และออกลูกเต็มต้นนะครับ เก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การทำให้มะละกอของเราต้นเตี้ย ออกลูกเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวกันเลยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูสิครับ มะละกอดกมากๆครับ ทำยังไงครับให้มันดกขนาดนี้ครับ เป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับ นี่กำลังออกดอกออกลูกอยู่เลยนะครับ ทำยังไงครับทำให้ให้มันดกอย่างนี้ครับ เนี่ยสูงไม่ถึงเมตรนะครับ ต้นนี้ครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆ เคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการทำให้มะละกอของเราต้นเตี้ยขนาดนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การทำให้มะละกอของเราต้นเตี้ยและออกลูกดกๆแบบนี้ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับต้นนี้ครับจะถึงหลังคาแล้วครับนี่ครับ จะสูงถึงหลังคาบ้านแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการปักเสียบให้มันเหลือต้นเล็ก ๆนะครับ มันจะทำให้ต้นเตี้ยลงนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะทำการปักเสียบต้นนี้นะครับ ทำให้มะละกอของเราต้นเตี้ยลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ เราจะต้องตัดครับ ตัดตรงช่วงนี้ครับ จากโคนเนี่ยครับ ขึ้นมาถึงลำต้นนะครับ ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราทำการตัดทิ้งนะครับ เนี่ยตรงโคนเนี่ยครับเราตัดทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราตัดแล้วนะครับ เราก็จะไปหากิ่ง หรือว่าก้านมะละกอครับ ที่ดกๆหรือว่าต้นเตี้ยๆแบบนี้ครับ นำการไปเสียบครับ เสียบตรงต้นที่เราตัดไว้เมื่อกี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ กิ่งแบบนี้นะครับ สามารถเสียบได้นะครับ เสียบกับมะละกอ หรือว่าต้นมะละกอที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการตัดเอากิ่งแบบนี้ไปเสียบต้นมะละกอ ของเราด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ที่เราตัดเมื่อกี้ครับ จะมีน้ำออกมาครับ จะมีน้ำออกมาช่วงนี้ครับเนี่ยน้ำยางครับ เป็นน้ำยางของต้นมะละกอครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการครับ ทำการผ่าครับ ผ่าให้เป็นแฉกอย่างนี้เนี่ยครับ นี่ครับ งั้นส่วนตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราก็ทำการเหมือนกันครับ ปาดแล้วครับ ปาดให้เป็นปากฉลามนะครับ เพื่อเราจะมาเสียบเข้ากับตรงนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะพอดีเลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็หานี่ครับ ทายาง รัดครับ เรารัดให้เต็มเลยนะครับ ไม่ต้องให้อากาศหรือว่าน้ำเข้านะครับ ถ้าน้ำเข้าหรือว่าอากาศเข้านี่ครับ ก็จะทำให้ต้นมะละกอไม่ติดนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเสียบต้นมะละกอนะครับคุณผู้ชมครับ ใบนี้เราตัดออกหมดนะครับเนี่ยครับ ก็เหลือให้ตรงนี้แค่นี้ครับคุณผู้ชมครับให้มันแตกตรงช่วงนี้ เนี่ยครับเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ ในการเสียบต้นมะละกอครับ ถ้าเสียบแบบนี้ติดแน่นอนครับ ติดทุกต้นแน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มะละกอของเราต้นเตี้ยแบบนั้นครับลูกดกเต็มต้นแบบนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆในการเสียบต้นมะละกอในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆในการเสียบต้นมะละกอต้นเตี้ยให้ลูกดก ในวันนี้ครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับผม